เจริญพร ปัญหาเรื่องความรุนแรงในสังคมไทยของเรานั้น อาตมาคิดว่าถ้ามองอย่างเป็นธรรม ก็จะเห็นว่า ภาวะเช่นนี้เกิดขึ้น ทั่วโลก เพียงแต่ว่าในสังคมไทยของเรา ดูเหมือนจะหนักกว่าที่อื่น นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางวิกฤต คนจึงรู้สึกว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ล้วนแล้วแต่ประเดประดังถั่งโถมลงมาที่สังคมไทยของเรา แต่ถ้ามองออกไปให้กว้างๆอาตมาคิดว่า แม้แต่ในสังคมอื่นก็เป็นเช่นเดียวกับสังคมไทย คือมีปัญหาเรื่องความรุนแรงเช่นเดียวกันแต่ว่าความรุนแรงนั้นมีระดับที่แตกต่างกันออกไป เช่นในสหรัฐอเมริกา ปัญหาความรุนแรงของเขาก็มีอยู่มาก จนมีผู้กล่าวกันว่าเมืองนิวยอร์ก นอกจากจะเป็นเมืองศิวิไลแล้ว ก็เป็นเมืองที่อันตรายด้วยใครที่ไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ไม่แน่ว่าจะปลอดภัยในเวลากลางค่ำกลางคืน หรือยาเสพติดก็มีมากมาย นอกจากนั้นในตะวันออกกลางก็เต็มไปด้วยสงคราม ใน ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็เต็มไปด้วยสงครามความขัดแย้ง ทีนี้ย้อนเข้ามาดูในสังคมไทยของเรา แน่นอนว่าเราได้พบ ความรุนแรงมามากมายหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงปีนี้ สังคมของเรานั้น มีความรุนแรงมากมายเหลือเกิน จนผู้รู้กล่าวกันว่าไม่มีทศวรรษใด ที่สังคมไทยตกอยู่ในความรุนแรงมากมากเท่ากับทศวรรษนี้คือตั้งแต่ปี สี่สิบ มาจนถึงปี ห้าสิบ ทีนี้ความรุนแรงที่เห็นนั้นก็เป็นความรุนแรงทางการเมืองทางธุรกิจ เสียมากกว่าแต่ความรุนแรงที่ปรากฏทางหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตที่ขาดสติของคนไทย อาตมาก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เช่น พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็รังแกรังแกลูก หรือ เด็กและผู้หญิงถูกกระทำทารุณกรรม อาตมาคิดว่าภาวะอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการขาดสติของคนในสังคม อะไรทำให้คนในสังคมไทยขาดสติ ก็ตอบได้ง่ายๆว่าเพราะสังคมนั้นมีช่องว่างมากขึ้น ช่องว่างของอะไรบ้างหนึ่งเป็นช่องว่างของความสัมพันธ์ คือพ่อแม่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันทิ้งลูกทิ้งหลาน ไว้กับคนแก่หรือทิ้งลูกไว้กับ ที่เลี้ยงเด็ก ซึ่งไม่มีความผูกพันแต่มีหน้าที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็อยู่กันอย่างไม่มีความผูกพันในทางจิตทางใจ ดูแลกันไปก็เพราะว่านั่นคือการทำหน้าที่รูปแบบหนึ่ง พอมีความ ว่างหรือมีช่องว่างระหว่างความผูกพันเช่นนี้โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงก็มีสูงมาก สอง ช่องว่างทางศาสนาหรือช่องว่างทางจริยธรรม คือทุกวันนี้วัดและบ้าน ก็ห่างกันมาก วัด ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะได้เช่นเดิม บ้านเองก็ไม่มีเวลาเข้าวัดต่างคนต่างอยู่ เมื่อต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีเวลาดูแลซึ่งกันและกัน สังคมของบ้านและวัด ในสมัยก่อนนั้นเป็นสังคมที่ต่างก็ตรวจสอบซึ่งกันและกัน ถึงกับมีกวีนิพนธ์เขียนเอาไว้ว่า วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะมีวัดดัดนิสัย วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดขัดกันไป ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ทุกวันนี้วัดกับบ้านในต่างคนต่างอยู่เพราะสังคมมีความห่างชาวบ้านก็มัวแต่ไปทำงานพระก็มัวแต่คลุกอยู่ในวัด เมื่อไม่มีเวลาดูแลซึ่งกันและกันก็จึงไม่มีการเผยแผ่ศีลธรรมจริยธรรมไว้เป็นเข็มทิศนำทางของทั้งสองฝ่าย คนเมื่อไม่มีธรรมะจิตใจก็อ่อนไหวไปสู่อำนาจไฟต่ำได้ง่าย ก็จึงสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะก่อความก้าวร้าวก่อความรุนแรงให้กับเพื่อนมนุษย์ได้มากนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง และสาเหตุประการต่อมา ก็คือการบริโภคสื่อมวลชน ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงทุกรูปแบบ ดังนั้น คนก็ได้รับแบบอย่างที่ไม่ดีไม่งามไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ดังเราจะเห็นว่าเด็กและเยาวชนของเรานั้นเสพสื่อที่มีความรุนแรงได้ง่ายและก็ได้มาก ในประเทศไต้หวันในประเทศเกาหลีในประเทศญี่ปุ่น ที่เด็กและเยาวชนเสพสื่อมวลชน แล้วก็มีความ จริงจังคลั่งไคล้ไหลหลงในสื่อเหล่านั้น ถึงกับตกเป็นทาสของสื่อเช่นในเร็วนี้เองที่เกาหลี ก็มีดาราคนหนึ่งฆ่าตัวตาย ด้วยการผูกคอตาย ปรากฏว่ามีเด็กและเยาวชน ยึดเป็นแบบอย่างแล้วก็ผูกตัวผูกคอฆ่าตัวตายตามอีกสองสามคน ที่ญี่ปุ่นมีดาราคนหนึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์กระโดดตึกตายก็มีเยาวชนที่เรียกกันว่าเป็นแฟนคลับฆ่าตัวตายตาม นี่ก็เป็นอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่เราเรียกกันว่าสื่อมวลชน ฉะนั้นจะเห็นว่าความรุนแรงนั้นล้วนแล้วแต่มีที่มาถ้าจะกล่าวโดยสรุปความรุนแรงต่างๆเกิดขึ้นก็เพราะ ช่องว่างทางสังคมที่ยุคสมัยนั้นเปลี่ยนแปลงไป ช่องว่างทางความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ที่ทำให้ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันช่องว่างทางศาสนาและศีลธรรมที่ทำให้ไม่มีการเผยแผ่ศาสนาและก็การ ศึกษาศาสนา อย่างชนิดที่ว่ามีชีวิตชีวาหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน และประเด็นสุดท้ายก็คือช่องว่างซึ่งเกิดขึ้นจากการบริโภคสื่อมวลชนที่เต็มไปด้วยความรุนแรงเหล่านี้คือที่มาของความรุนแรงในสังคมไทยถ้าเราจะแก้ปัญหาก็ต้องไปพิจารณาความรุนแรงทุกรูปแบบแล้วหาวิธีแก้ตรงตามรูปแบบตรงตามสาเหตุของปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดกล่าวย่อๆก็คือเหตุอยู่ที่ไหน หรือปัญหาอยู่ที่ไหน ก็เรียนรู้ว่า สาเหตุของปัญหามาจากอะไรกำหนดวิธีแก้ที่ถูกต้องแล้วลงมือแก้ปัญหาตามหลักอริยสัจสี่ทำได้เช่นนี้การแก้ปัญหาความรุนแรงในสังคมไทยก็จะหายไปในที่สุดเจริญพร